ตำนานผีจ้างหนัง เรื่องจริงจากข่าวใหญ่ เรื่องมีอยู่ว่าในปี 2532 นายธงชัยแสงชัย เจ้าของกิจการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ได้ถูกว่าจ้างให้ไปฉายหนังกลางแปลงที่หมู่บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ค่าจ้างตกลงกันไว้เป็นเงิน 4,000 บาท ให้ฉายหนัง 4 เรื่อง และฉายได้ไม่เกินตีสี่ เมื่อถึงวันที่กำหนด นายธงชัยส่งพนักงานฉายหนังไปตามวันเวลาที่ได้นัดหมาย เมื่อไปถึงก็เริ่มมืดพอดี พวกเขาขับไปตามเส้นทางที่ผู้ว่าจ้างบอกไว้ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะเจอหมู่บ้านหรือชาวบ้านที่จะมารับ ระหว่างนั้นมีผู้หญิงสองคนมาร้องเรียกและนำทางไป เมื่อผ่านป่ารกทึบเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ยิ่งชวนสงสัยว่าทำไมไม่มีงานวัด ไม่มีคนขายของ ไม่มีการละเล่นใดๆเลย แต่เมื่อเริ่มตั้งจอภาพยนตร์ ผู้คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามา น่าแปลกมากที่ทุกคนล้วนใส่แต่เสื้อขาวกับดำ ผู้ชายกับผู้หญิงนั่งแยกกันคนละฝั่งตลอดคืน ไม่ว่าจะฉายหนังเรื่องอะไร ทุกคนก็จะนั่งดูเฉยๆ ไม่มีใครแสดงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น พอถึงตีสี่ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับอย่างรวดเร็ว ทีมงานทั้งหมดจึงเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ และเมื่อขับเข้ามาถึงหมู่บ้านในเวลาเช้า พนักงานฉายหนังก็แวะเข้าไปในตลาดเพื่อซื้อของ เขาพูดคุยกับเจ้าของร้านว่าเมื่อคืนได้เข้าไปดูหนังหรือไม่ แต่เจ้าของร้านกลับตอบว่าเมื่อคืนไม่มีงานวัด และไม่มีงานฉายหนังที่ไหนเลย และยังถามกลับว่าเมื่อคืนคุณไปฉายหนังที่ไหนมา เมื่ออธิบายเส้นทางจนเป็นที่เข้าใจแล้ว พวกชาวบ้านจึงสรุปว่าพวกเขาเข้าไปฉายหนังที่ดงคำชะโนดนั่นเอง ซึ่งเป็นสถานที่ลี้ลับที่ขึ้นชื่อว่าเมืองพญานาค มีภูตผีปีศาจสิงสถิตอยู่ ซึ่งอยู่เลยหมู่บ้านไปราว 3 กิโลเมตร เรื่องราวทั้งหมดนี้ พนักงานฉายหนังได้นำมาเล่าให้กับคุณธงชัย ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการได้ทราบ เขาจึงเดินทางไปพิสูจน์ที่หมู่บ้านวังทองด้วยตัวเอง โดยการไปสอบถามกับชาวบ้าน ทุกคนต่างยืนยันว่าไม่มีหนังเข้ามาฉายเลย เขาจึงเดินทางเข้าไปในดงคำชะโนดเพื่อหาข้อพิสูจน์ว่าพนักงานของเขาได้เข้ามาฉายหนังที่นี่จริงๆหรือไม่ ในที่สุดเขาก็ได้พบกับรอยล้อรถของเขาแล่นผ่านลงไปในหลุมดินข้างทาง รอยนั้นหายไปในท้องนาซึ่งเป็นที่ลุ่มน้ำขัง ไม่น่าเชื่อเลยว่ารถฉายหนังจะแล่นเข้าไปในนั้นได้ นอกจากนี้คุณธงชัยเกิดความสงสัย จึงเช็คประวัติผู้ว่าจ้างก็พบว่าคนผู้นี้มีตัวตนอยู่จริง ชื่อนายจำปาคำแก้ว แต่เมื่อสอบถามนายจำปา เขากลับยืนยันว่าเขาไม่เคยไปจ้างให้ใครมาฉายหนัง นอกจากนี้เขายังมีพยานยืนยันว่าวันนั้นเขาอยู่บ้าน จึงสร้างความประหลาดใจให้คุณธงชัยเป็นอย่างมาก เขาจึงได้ไปนมัสการหลวงปู่คำตาสิริสุทโธ เจ้าอาวาสวัดสิริสุทโธคำชะโนด เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆ ท่านเมตตาเล่าให้ฟังว่า คงเป็นเพราะช่วงนั้น บรรดาวิญญาณซึ่งอาศัยอยู่ในดงไม้นี้ ต้องการว่าจ้างให้มาฉายหนังฉลองเหมือนพวกมนุษย์ แต่ในวันนั้นที่วัดก็ไม่ได้มีการจัดงานแต่อย่างใด ได้ยินเพียงเสียงคล้ายลมพายุ พัดมาจากข้างในป่าคำชะโนดเท่านั้น